สวัสดีครับวันนี้นะครับ BigChorn นะครับ จะพามาดูร้านกาแฟ Inthanin นะครับที่อำเภอจอมบึงนะครับร้านนี้ตั้งอยู่สี่แยกอำเภอจอมบึงเลยนะครับร้านที่ FC ของ BigChorn นะครับ เปิดอยู่นะฮะ จริงๆแล้วเป็นปั๊มน้ำมันนะครับเปิดปั๊มน้ำมันอยู่แล้วก็มี Inthanin อยู่ในปั๊มนะครับแล้วก็ วันนี้ก็เราก็มาเที่ยวหาป๋านะครับ จริงๆแล้วป๋า นะครับซื้อนิสสัน NV ไปนะครับแล้วก็ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์ป๋ากันนะครับด้วยการ มาหาป๋าที่ปั๊มเลยนะครับแล้วก็ มาหากินกาแฟ กินเค้กกินขนมเนอะชอนนะ
นะ
สำหรับใครที่ขับผ่านมาแถวนี้นะครับสามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับไม่ว่าจะเติมน้ำมันหรือว่าจะพักกินกาแฟนะครับ แล้วก็เดินทางต่อนะฮะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว ด้านหน้านะครับก็ตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับสี่แยกของจอมบึงนะครับ ตัวเมืองจอมบึงเลยครับปั๊มก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเราต้อง ยูเทิร์นนะฮะ หรือว่าเลี้ยวขวาเข้าไฟแดงได้เลยนะครับแล้วก็มีทางเข้าทั้งหมด2ทาง นะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับแล้วก็ไปดูที่ร้านขนมด้วยว่าจะมีอะไรกินบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับที่ Inthanin นะครับ เรากำลังจะเข้าไปดู ขนมนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับปั๊มนี้ก็ใหญ่มากเลยนะครับอยู่ณสี่แยกจอมบึงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าเป็นประตูสไลด์ด้วย เข้ามาแล้ว ไปดูอะไรกินกันดีกว่า นะครับถ้าใครผ่านไปนะครับผ่านมานะครับก็แวะเข้ามา ดื่มกาแฟนะครับพักรถนะฮะแล้วก็ เติมน้ำมันได้นะครับก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ บรรยากาศของที่นี่นะครับ ก็จะมี2โซนนะครับ จะมีทั้งโซน ในและโซนนอกนะครับ indoor กับ outdoor นะครับ โซนด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นโซนน้ำตกนะฮะแล้วก็ จะมีมุมนั่งนะครับ มุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้นั่งรอ ตรงนี้มีเก้าอี้เด็กด้วย ฝั่งนี้บรรยากาศดีมากเลย
ไหนดูดิลูก อ๋อ ดอกไม้ลูก เกสรดอกไม้ครับ นี่
แต่ปั๊มน้ำมันนี่ปิดเปิดที่ปิด เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็พามาดูบรรยากาศนะครับ ร้านกาแฟ Inthanin นะครับ ที่ปั๊มบางจากณจุดนี้นะฮะ ถ้าใครกำลังวิ่งไปสวนผึ้งนะครับ วิ่งไปทางจอมบึงนะครับ ก็มาได้นะครับ แล้วก็แวะเติมน้ำมันนะฮะเติมเชื้อเพลิงไปให้เรียบร้อยแล้วก็ดื่มกาแฟดื่มน้ำนะครับสำหรับใครที่ผ่านมานี้ครับสามารถเอาบุตรหลานมาเล่นได้นะครับ แล้วก็บอกไปเลยนะครับว่ามาจาก BigChorn นะครับเขาจะลดให้10%หรือเปล่า ไม่นะครับเขาก็คิดราคาเต็ม <laughs> เอาละฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับปั๊มนี้นะครับเป็นปั๊มของป๋าอ้นนะครับ เป็นFC ของ BigChorn รถบ้านนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมและ BigChorn นะครับคงต้องลาไปก่อนนะครับชอนมาเร็วบ๊ายบายแล้วลูกชอนมาบ๊ายบายเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ น่าโดนอีก